คนที่ประสบความสำเร็จรวมไปถึงทีมที่คนรักเนี่ยจะมีปรัชญาข้อหนึ่งเหมือนกันครับ ก็คือจะเลี้ยงดูจะสอนให้คนคนนั้นเนี่ยเก่งถึงขนาดจะไปที่ไหนก็ได้ แต่ก็เลี้ยงดูเขาดีถึงขนาดไม่มีใครจะสามารถซื้อตัวพรากตัวเขาออกไปได้ นี่คือปัญหานะครับ โดยเฉพาะฟุตบอลในเอเชีย ซึ่งนักเตะบอกว่ามันได้รับความนิยมน้อย เพราะว่ามีการเบี้ยวเงินเดือน มีการไม่จ่ายค่าจ้าง แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าล่าสุดขนาดนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโดก็ยังเป็นเหยื่อโดนเบี้ยวค่าตัว แล้วพี่น้องจะตกใจยิ่งกว่าเมื่อคุณทราบว่าครอบครัวที่เป็นเจ้าของทีมทีมนั้นมีทรัพย์สินเท่าไหร่ แล้วเรื่องนี้สอนบทเรียนที่สำคัญที่สุด ซึ่งไม่มีสอนที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาลัย แต่แชมป์จัดไป โรนัลโดเนี่ยจะฟ้องยูเวนตุสทีมเบอร์หนึ่งของอิตาเลีย ที่ค้างเงินเดือนเขาเนี่ยรวมอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าล้านบาท ซึ่งค้างมาแล้วเลย 2 ปี คือเหตุเนี่ยเกิดในช่วงโควิดครับ ข่าวก็รายงานว่า Juve เนี่ยได้ขอลดค่าเหนื่อย โดยอ้างว่าไม่มีคนดูในสนามรายได้ลด แต่จริงๆแล้วทีมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้น แต่คิดอยากจะโหนกระแสนี้ในการลดค่าใช้จ่าย บางสื่อก็รายงานว่า Juve ได้บอกกับนักเตะในช่วงโควิด ว่าขอจ่ายไม่เต็มก่อน แต่พอสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นเนี่ยเงินที่ค้างอยู่ก็จะจ่ายคืนทั้งหมด ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดนะฮะว่าไอ้700 ล้านนี่มันก็เยอะนะ แต่ตระกูลแอกเนลี่ที่เป็นเจ้าของทีมเนี่ยมีทรัพย์สินเกือบ 5 แสนล้านบาทครับ การที่เขาเบี้ยวเงินเดือนของนักฟุตบอล 700 กว่าล้าน พูดให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือเหมือนคุณมีเงินอยู่ 5 แสนน่ะแต่คุณไปเบี้ยวเงินลูกน้อง 700 บาทอะสะท้อนว่าคนยิ่งรวยยิ่งน่ากลัว เพราะเขาจะดึงดูดคุณด้วยความรวย แต่จะใช้ความยิ่งใหญ่บวกอิทธิพลเบี้ยวคุณเพราะเชื่อว่ายิ่งเอาเปรียบคนได้ยิ่งมากเนี่ยยิ่งเก่ง ยิ่งมีอิทธิพลคนคงไม่กล้าแฉคนคงไม่กล้าที่จะทวง ซึ่งถ้าเป็นนักกีฬาที่ไม่ดังมากแฉเนี่ยเจ้าของทีมก็อาจจะปล่อยข่าวให้กับสื่อที่ตัวเองรู้จัก หรือว่าสื่อที่ตัวเองมีหุ้นเนี่ยออกมาทำลายนักเตะคนนั้น รวมไปถึงไปบอกเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลว่าอย่าเอานักบอลคนนี้ เราเอาเปรียบเขาไม่ได้ และถ้าเกิดคุณเบี้ยวเขาอาจจะแฉ ก็กลายเป็นนักกีฬาที่รวยคนละชั้นกับเจ้าของเนี่ยถูกเอาเปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งนอกจากโรนัลโดแล้วเลโอนาร์โด โบนุชชีกองหลังอิตาเลียโนที่อยู่กับทีมมา 12 ปีก็โดนเบี้ยวครับ ความผูกพันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เปาโล ดิบาล่ากองหน้าจากอาร์เจนก็โดนเหมือนโด โดนคูณ 2 ด้วยนะครับ คือ1เนี่ยโดนค้างเงิน100กว่าล้าน 2เนี่ยโดนคล้ายๆกับ The Hair โกของแมนยูแหละครับ ที่พอสัญญาหมด ทีมก็ยื่นสัญญาใหม่มา เป็นสัญญาที่ดีขึ้นด้วย นักเตะก็โอเค แต่วันที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยทีมกลับมัดมือชกแล้วก็บอกว่าที่เคยเสนอไปให้ไม่ได้ละสถานการณ์เราไม่ค่อยดี ดูสัญญาใหม่แล้วกัน แต่สัญญาใหม่เนี่ยมูลค่าต่ำลงไปเกือบ 50% นะฮะดิบาร่าก็จึงย้ายออกไปเป็นลูกหมาป่าแทน พี่น้องครับ ขนาด ronaldo และก็สตาร์ของ Juve ที่มีรายได้เป็นร้อยล้านพันล้านยังโดนขนาดนี้ แล้วนักบอลเงินเดือนหลักพันหลักหมื่นหลักแสนจะขนาดไหน เราจะแก้กันยังไง มาร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทย จงเป็นม้าลาย แต่อย่าเป็นคนที่มีแต่สีดำกรรมจะตามทันหรือเปล่านะ
อาวุธที่เราทุกคนมีสามารถฆ่าคนได้นั่นก็คือ ปากค่ะ
แชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป